ตอนนี้เราก็จะถึงหาดสามพระยาแล้วนะครับ ตรงไปนี่ก็ถึงแล้ว ลงไปนี่คือทะเลแล้วนะที่มองตรงไปเนี่ย อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ นี่เสาอากาศ <laughs> นี่เราก็ถึงกันแล้วนะ เดี๋ยวเราหาที่กางกันก่อนว่าตรงไหน เธอไม่รู้ติดต่อตรงไหนเลย เฮ้ยมีลิงด้วย นี่นะทุกคนเราก็ถึงจุดกางเต็นท์ของเราแล้ว เงียบมาก เหมือน ไม่มีใครมากางตรงนี้เลยเนาะ นี่ลงก็มีของอุทยาน2อัน โล่งไม่มีใครมารบกวนแน่นอนตรงนี้ ของเรา แต่ว่าเราจะกินอะไรกัน <laughs> มีร้านสวัสดิการตรงนี้ หาดสามพระยามีสวัสดิการนะอย่าลืมมากัน <laughs> มีไข่ลิงไม่รู้ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหางยาวๆลิงแหละ หวังว่ามันจะไม่ทำร้ายรถเรา นี่หาดยาวถึงนู่นเลย เดี๋ยวขอไปติดต่อที่พักกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ทีหนึ่ง นี่นะทุกคน นี่ มันชื่อพังแว่นไม่ใช่ลิง ดูลูกเขาสิ สีทองอ่ะ เหมือนตุ๊กตา เฮ้ยมองด้วย ดูดิดูดิเหมือนเด็กเลย